ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครอง สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่และสวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ คลิปนี้คุณครูจะมาพาอ่านหนังสือภาษาไทย อ่านให้แม่ฟังคลิปที่2แล้วนะคะ วันนี้เราจะมาอ่านบทที่4ถึงบทที่9กันนะคะ พร้อมแล้วก็ไปกันได้เลยค่ะ บทที่4พร้อมหรือยังเอ่ย บทที่4นะคะ ฝึกอ่านสระอีค่ะ ตัวแรกนะคะ ตีสะกดว่าตออีตี ต่อไปรูปผู้ชายนะคะ เด็กผู้ชายกำลังตีกลอง ตีสะกดว่าตออีตี สีสะกดว่าสออีสี ต่อไปรูปคุณตานะคะ ตออาตา สออีสี ตาสี ต่อไปข้างล่างนะคะ ตาสีมีนาดี นาตาสีมีรูงู นาตาสีมีรูปูนา ต่อไปหน้าที่11นะคะ บทที่5สระเอ เก สะกดว่ากอเอเก ต่อไปรูปข้างล่างเด็กผู้ชายข้างล่างนะคะ กอเอเก รอเอเร เกเร ทอเอเท ยออายา เท ยา ต่อไปค่ะ ตออาตา ขอเอเข ตาเข ต่อไปรูปนาฬิกาด้านล่างนะคะ วอเอเว ลออาลา เว รา ต่อไป สออาสา กอเอเก สาเก ต่อไป ฮอเอเฮ ฮออาฮา รวมกันเป็น เฮฮา ต่อไปค่ะ ต่อไปหน้าที่12บทที่6สระแอนะคะ แพ สะกดว่า พอแอแพ แพ สะกดว่า พอแอแพ แง สะกดว่า งอแอแง แห สะกดว่า หอแอแห แบ สะกดว่า บอแอแบ ต่อไปรูปกาแฟนะคะ กออากา ฟอแอแฟ อ่านว่า กาแฟ ต่อไปนะคะ ตออามอตาม จอแอแจ อ่านรวมกันเป็น ตามแจ ต่อไปหน้าที่13เลยค่ะ ต่อไปหน้าที่ 13 เป็นรูปคุณยายกับน้องเด็กผู้หญิงเสื้อสีชมพูนะคะ อันนี้จะอ่านเป็นคำคล้องจองนะคะ มานี มานีมีแม่ แม่มานีแก่ มานีดูแล แม่แก่แก่ แม่แก่แก่มีมานีมาดูแล อีกรอบนะคะ มานี มานีมีแม่ แม่มานีแก่ มานีดูแล แม่แก่แก่ แม่แก่แก่ มีมานีมาดูแล ไปต่อหน้าที่ 14 ค่ะ ต่อไปหน้าที่ 14 บทที่ 7 นะคะ สระอุนะคะ จุสะกดว่าจออุจุ ต่อไปรูปเด็กผู้หญิงตัวอ้วนๆกำลังทานอาหารเลยนะคะ จุสะกดว่าจออุจุ ต่อไปดุสะกดว่าดออุดุ ต่อไปรูปฟัน ผุสะกดว่าผออุผุ ต่อไปนะคะ ชุสะกดว่าชออุชุ ต่อไป พุสะกดว่าพออุพุ ยุสะกดว่ายออุยุ ต่อไปหน้าที่ 15 ค่ะ หน้าที่ 15 บทที่ 8 สระโอ โบสะกดว่าบอโอโบ ต่อไป รูปภาพโบสีชมพูนะคะ โบสะกดว่าบอโอโบ โคสะกดว่าคอโอโค โตสะกดว่าตอโอโต โถสะกดว่าถอโอโถ ต่อไปรูปโซ่ด้านล่างนะคะ โซ่สะกด เอาใหม่ค่ะ โซ่สะกดว่าซอโอโซ โซไม่เอกโซ่ ต่อไปค่ะ โมโห มอโอโม หอโอโห อ่านรวมกันเป็นโมโห ไปหน้าถัดไปเลยค่ะ มาต่อกันเลยนะคะ มาในหน้าที่ 16 นะคะ บทที่ 9 วรรณยุกต์นะคะ เรามารู้จักวรรณยุกต์ของเรานะคะ ดูซิมีตัวอะไรบ้าง ตัวแรกคือ ไม้เอกค่ะ ไม้เอกจะเป็นรูปขีดแบบนี้นะคะ ต่อไป ไม้โทค่ะพูดตามเลยนะคะนักเรียน ไม้ตรี ต่อไปค่ะ ไม้จัตวา อีกรอบนะคะ ไม้เอกค่ะ ต่อไป รูปไม้โท ถูกต้องค่ะต่อไปรูป ไม้ตรีค่ะเก่งมากเลยค่ะนักเรียนต่อไปรูปสุดท้ายรูปอะไรคะ ไม้จัตวาถูกต้องค่ะตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะนักเรียน ต่อไปนะคะเราจะมาอ่านวรรณยุกต์ผสมกับคำที่เป็นภาษาไทยนะคะอย่างเช่นคำว่ากาสะกดว่ากอากาคราวนี้เรามาใส่วรรณยุกต์นะคะเข้าไปก็จะอ่านเป็นว่า กา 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 อ่านอีกรอบนะคะ กาสะกดว่ากอากาใส่วรรณยุกต์เข้าไปเป็นกา กา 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 กาเก่งมากเลยค่ะต่อไปรูปตี เด็กผู้ชายกำลังตีระนาดนะคะตีสะกดว่าตออีตีเรามาใส่วรรณยุกต์เข้าไปนะคะตี ตีไม่เอกตีตีไม่โทตี้ตีไม่ตีตี ตีไม่จัตวาตี อีกรอบค่ะตี ตี ตี้ ตี ตี เก่งมากค่ะต่อไปรูปปู ปูสะกดว่าปออูปู อ่านผสมวรรณยุกต์กันเลยนะคะ ปู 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 อีกรอบค่ะปู ปู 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 เก่งมากเลยค่ะตบมือตัวเองเลยค่ะ ต่อไปเลย หน้าถัดไปนะคะ หน้าที่ 11คำแรกนะคะที่เป็นรูปขวดยานะคะไล่ลงมาเรื่อยๆเลยนะยาสะกดว่ายออายาต่อไป ย่าสะกดว่ายออายายาไม่เอกย่า ต่อไปค่ะรูปเด็กผู้ชายกับผู้หญิงกำลังวิ่งเข้าไปในบ้านนะคะมา สะกดว่ามออามา ต่อไปค่ะ ม้า สะกดว่ามออามา มาไม่โทมา ต่อไปค่ะรูปเด็กผู้ชายกำลังปาข้าวของอะไรก็ไม่รู้นะคะเนี่ย ดูซิอ่านว่าอะไรปา สะกดว่าปออาปา ต่อไปค่ะ ป่าสะกดว่าปออาปาปาไม่เอกป่า ต่อไปค่ะรูปคุณผู้หญิงใส่เสื้อสีชมพูนะคะ ป้า สะกดว่าปออาปาปาไม่โทป้า ต่อไปค่ะรูปท้องฟ้านะคะ ฟ้า สะกดว่าฟออาฟาฟาไม่โทฟ้าเก่งมากค่ะต่อไปรูปผู้หญิงเสื้อสีแดงนะคะ น้า สะกดว่านออานานาไม่โทนา ต่อไปค่ะ ผ้า สะกดว่าผออาผาผาไม่โทผ้าเก่งมากเลยค่ะเดี๋ยวกลับอ่านไปอ่านข้างบนอีกหนึ่งรอบนะคะ อ่านพร้อมกันเลยนะคะ ยาสะกดว่ายออายา ยาสะกดว่ายออายายาไม่เอกยา ต่อไปนะคะมา สะกดว่ามออามา ต่อไป ม้า สะกดว่ามออามา มาไม่โทมา ต่อไปค่ะ ปาสะกดว่าปออาปา <coughs> ต่อไปค่ะ ป่าสะกดว่าปออาปาปาไม่เอกป่าเก่งมากค่ะต่อไปเลยนะคะป้าสะกดว่าปออาปาปาไม่โทป้า ต่อไปค่ะฟ้า สะกดว่าฟออาฟาฟาไม่โทฟ้าเก่งมากค่ะต่อไปเลยค่ะ น้า สะกดว่านออานานาไม่โทนา คำสุดท้ายนะคะผ้า สะกดว่าผออาผาผาไม่โทผ้าเก่งมากเลยค่ะตบมือตัวเองหน่อยค่ะ ค่ะไปต่อกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะหน้าที่18เรามาฝึกอ่าน คำพร้อมกับวรรณยุกต์ผสมกันนะคะคำแรกพออีพีพีไม่เอกพี่พีไม่โทพีต่อไปค่ะทออีทีทีไม่เอกที่ทีไม่โทที ต่อไปค่ะ <coughs> ชออีชีชีไม่เอกชี่ชีไม่โทชี้ต่อไปค่ะซออีซีซีไม่เอกซี่ซีไม่โทซี ต่อไปนะคะชอแอแชแชไม่เอกแช่แชไม่โทแช ต่อไปค่ะยอแอแยแยไม่เอกแย่แยไม่โทแย ต่อไปค่ะพอแอแพแพไม่เอกแพ่แพไม่โทแพ้ ต่อไปค่ะมอแอแม่แม่ไม่เอกแม่แม่ไม่โทแม่เก่งมากเลยค่ะตบมือตัวเองหน่อยค่ะ คลิปนี้คุณครูก็จะจบเพียงแค่นี้นะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าในบทที่10นะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย